ว่าในห้องนี้เขาทำอะไรกันดีป่ะคะเข้ามาดูเลยดีกว่า ห้อง treatment หนึ่งทำอะไรอยู่นะ ต้องมีคนทำ treatment แน่นอนตามมา นั่น มีพี่แอนกำลังทำ treatment อยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูพี่แอนดีกว่าว่าพี่แอนทำอะไรกันนะคะ ตามมาเลยดีกว่า สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ
พี่แอนทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อทำ treatment Moisture Lock treatment ค่ะ
เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ยิน อะไรนะคะพี่แอน
เป็น treatment Moisture Lock treatment
Moisture Lock Treatment คืออะไรอะคะ
ค่ะ เป็น treatment ที่เหมาะสำหรับคนผิวแห้ง เพื่อเอ่อเพื่อให้ความชุ่มชื้น หรือว่าผิวของคนที่สำหรับหลังทำเลเซอร์มาก็ได้ค่ะ
สำหรับคนที่ผิวแห้งต้องการความชุ่มชื้น
ค่ะ แล้วก็ผิวหลังทำเลเซอร์
อ๋อ
หลังทำเลเซอร์มา ก็มาเพิ่มความชุ่มชื้นให้เอ่อกับผิว
อ๋อแล้วนี่คือขั้นตอนเรียกว่าอะไรคะพี่แอน
ค่ะ อันนี้กำลังจะ massage ผิวค่ะ
มาจาก นวดผิว ทำไมเราต้องนวดด้วยอะคะ
ใช่ ก็เพื่อเป็นการอ่าผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะนวดกล้ามเนื้อ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ อ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีนวด ได้ข่าวว่านี่คือมือขั้นเทพเลยนะคะ นวดขั้นเทพเนี่ยจะเห็นว่าดูมือเขาพลิ้วแบบว่าเหมือน มีพันนิ้วอยู่อะ สุดยอด แล้วจริงๆแล้วก่อนที่เราจะนวดเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรอย่างอื่นด้วยไหมคะพี่แอน
ก็จะมีขั้นตอนของการ mask เอ่อ seaweed mask
mask ก็คือการใส่หน้ากาก
ให้ความชุ่มชื้น ค่ะ
อ๋อ แล้วก่อนก่อนจะ mask นี่มีอะไร คือจริงๆขั้นตอนนี้มันมีเยอะมากใช่ไหมคะ
มันจะมีหลายขั้นตอนก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนของการ massage นะคะ ก็คือ mask เอ่อ seaweed เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิว
อ่า
มีตัวผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆด้วยนะคะผลัดเซลล์ผิวเพื่อให้ความผ่องใสกับผิว
อ๋อ ก็คือเหมือนเหมือนขั้นแรกเลยก็คือพอทำความสะอาดผิวเสร็จเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีการสครับเหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะผัด
ผลัดเซลล์ผิวค่ะ
ผัดเซลล์ขัด ผัดเซลล์เก่าที่ตายออกไปแล้วก็
เพื่อให้เกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมา
อ๋อเพื่อให้เกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะมา mask
นะ
เพื่อความชุ่มชื้นเสร็จแล้วอันนี้คือการนวดกระตุ้นใช่ไหมคะแล้วหลังจากนวดกระตุ้นเราทำอะไรต่อคะพี่แอน
เดี๋ยวก็จะมี mask อ่าเป็น Moisture Lock mask เป็น soft mask อะค่ะ ก็คือเป็น mask ที่เพิ่มความชุ่มชื้นนุ่มนวลกับผิว เพิ่มความขาว แล้วก็คือเป็น mask ที่ถอดออกมาเป็นหน้ากากได้เลย
อ๋อถอดมาหน้าต่างได้เลย
ใช่
แล้วแล้วที่นี่เรามี mask กี่แบบคะพี่แอน
มีหลายแบบมากตามสภาพผิวตามแล้วแต่ปัญหาผิวของลูกค้าเลยค่ะ
หลายแบบมากอ๋อแล้ว
ค่ะ
treatment นี่มีเยอะหลายขั้นตอน
เยอะหลายขั้นตอนหลาย treatment มีทั้ง treatment ที่ให้ความชุ่มชื้นอ่ามี
หลายตัว
treatment ที่ให้ความขาว
อืม
มีเอ่อทั้งแบบยกกระชับ
อืม
กล้ามเนื้อก็มีเป็นการเอ่อเหมือน
อืม
facelift หน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ปรับแต่งรูปหน้าอะไรอย่างนี้ได้เลย
แล้วมี treatment ตัวไหนที่ได้รับความนิยมมากสุดมีไหมคะ
มากสุดก็จะเป็นเอ่อ facelift ที่ช่วยในเรื่องของการยกอะค่ะ แล้วก็
ยกกระชับหน้า
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คืออ่าถ้าถ้าเกิดในในในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็น treatment ที่ให้ความชุ่มชื้น
อ๋อ
กับผิว
อ๋อ
หลังทำ หลังทำเลเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ
หลังทำเลเซอร์
แล้วก็อ่าจะเป็น treatment ที่ให้ความขาว
whitening ให้ความขาวด้วย
ค่ะ ใช่
อ๋อกลุ่มสามตัวนี้จะฮิตสุดของ clinic
ใช่ใช่ค่ะหรืออย่างเอ่อ Radiant C ของเราเนี่ยก็จะเป็น treatment ที่ให้ความขาวแล้วก็ antioxidant ด้วย
อ๋อขาวด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าต้านอนุมูล
anti ต้านอนุมูล อิสระค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้พี่แอนเขานวดต่อ ลูกค้าเขานอนนานแล้วนะคะเกรงใจเขา